บิวกิน บิวกิน บิวกิน
ฮะ อ้าว ว่าไง
ลองย่างทาโร่โรอ่ะเราส่งมาให้ต้องสองรสชาติอ่ะยวนเว่ยอีเพี้ยนเศร้าข่าวเว่ยอีเพี้ยนได้ยัง
อืมได้แล้ว นี่ไงเธอส่งมาตั้งเยอะน่ะนี่ช่วงนี้กำลังหาขนมที่มันเป็น low fat อยู่พอดีเลยกินได้แบบไม่ต้องกังวลด้วยอร่อย
แกะเลยดิ
โอเค อืมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยยาวมาก
ใช่ไหมแล้วรู้ป่าวว่าก่อนหน้านี้เขามีรสใหม่ออกมาด้วยนะ
ก็ทาโร่โรไง
ไม่ใช่ นี่ใบให้ว่าหอมแล้วก็อร่อยมาก
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
เชอร์รี่
ไม่ใช่
แตงโม
ไม่ใช่นี่อะ
ซากุระพีชต้มยำแกงกะหรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วรสอะไรอ่ะ
ทาโร่รสคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลีหานซื่อล่าเว่ยนายโยเว่ยนี่ไงเขาทำมาจากปลาทะเลแท้ๆด้วยนะ
กินด้วยดิ
ไม่
กินด้วย
ไม่เดี๋ยวเรากินเผื่อเอง
เฮ้ย
ก็ถ้าอยากกินนะก็ไปซื้อได้ที่ร้านทาโร่
เฮ้ย โหเต็มเลยอ่ะ
แค่อยู่บ้านรอก็มีของกินมาส่งละ